มันก็โพดโพโพดมันก็เกินไปโพดหัวนะค่ำคืนที่ผ่านมาบอล premierleague แหมสามคู่แหมเฮ็ดประตูกันบ่ได้จักคู่ แถมผู้ใดร่องไปเมื่อคืนนี่มาเบิดทุกคู่โอ้ยสงสัยนักฟุตบอลฉลองปีใหม่เกินไปครับบ่มีเหือมีแห้ง ที่ที่เฮ็ดประตู มันโพดโพอีหลี ก็ต้องขอโทษนะครับผู้ใดที่ติดตามผลงานหน้าช่องของผมค่ำคืนที่ผ่านมามื้อนี้ผมกลับมา แก้ไขให้ใหม่อ่าอาจจะไม่ได้แก้โตครับ หวานคือหวานหมานคือหมานครับบ่หวานก็คือบอกไปตามตรงนั่นนะครับบ่ได้มาขี่มัวขี่โต๊ะขี่ตัวทั้งไหนหรอก บอกกันง่ายๆบอกกันตรงๆจังซี่ผมว่ามันจริงใจ อ่าแต่ยังมีของดีครับ ผมลืมบอกไปยังมีของดีผู้ใดได้ติดตามแนวทางที่ผมว่างไว้ในชมรมครับที่ผมว่างไว้นะมาสองชุดอัลบั้มครับและก็อีกสามตัวเน้นครับก็ขอแสดงความยินดีน้ำพี่น้ำน้องนะครับเนาะผู้ใดที่ติดตามในอ่า ในชมรมของผมก็ยังมีผลงานให้หวานอย่าลืมนะครับผมจะลงไปในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ไปเบิ่งกันได้เลย และขอฝากกดติดตามช่องตุ๋งคอนเนอร์นะครับเป็นช่องใหม่ของผมช่องเก่าติดปีกบินไปแล้วโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง คนกำลังติดตามหลายเสียนะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ไปน้ำในเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าบ่เป็นการเสียเวลาครับ บ่ต้องบอกหลายใหญ่ห้างอ่า วันนี้ครับ ห้าคู่ห้าลีกห้าสนามผมคัดมาให้พ่อแม่พี่น้องเนืองๆเน้นๆอีกแล้วครับมื้อนี้ ทบต้นทบดอกกันไปเลย คู่แรกประจำค่ำคืนนี้ครับอย่างกายาลี่ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอซีมิลานครับสำหรับคู่นี้ฟอร์มล่าสุดทั้งสองทีมครับก็ถือว่าเก็บชัยชนะมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างกายาลี่ก็ชนะโตริโนมาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนในเรื่องของเอซีมิลานครับก็ชนะเวโรนามาแล้วในบ้านของตัวเองสามประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ กระแสจากที่ผมไปคัดไปจัดไปเจาะมาข้อมูลต่างๆของนักเตะครับฟอร์มช่วงนี้ครับก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างหรือไม่ได้แย่เกินไปครับแต่จะมีความได้เปรียบอยู่ที่เอซีมิลานครับไม่ว่าจะเรื่องชื่อชั้นประสบการณ์ต่างๆครับวันนี้ทีเด็ดจะอยู่ที่เอซีมิลานครับพ่อแม่พี่น้องจัดไปคู่นี้ ไปลุ้นกันที่คู่ที่สองนะครับระหว่างตูลูสครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลองครับสำหรับคู่นี้ครับก็ถือว่าฟอร์มมาดีเหมือนกันทั้งคู่ครับทางฝั่งเจ้าบ้านครับก็เก็บชัยชนะมาสามนัดติดๆครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับโอ้โห ก็ถือว่าจัดจ้านในงานนี้ครับห้าเกมครับยังไม่แพ้แถมผลิตสกอร์ได้อย่างเหนือชั้นสองเมล็ดขึ้นไปในทุกๆนัดครับและห้าเกมก็เก็บชัยได้อย่างต่อเนื่องครับจากกระแสวงในถ้าเกิดจะเปรียบเทียบในเรื่องโมเมนตัมดัชนีหรือกระแสฟุตบอลต่างประเทศแล้วครับผมก็มองว่าทางฝั่งทีมเยือนครับน่าจะมีความได้เปรียบในเรื่องของฟอร์มที่ยังมีความดุดันและยังมีความเฉียบขาดครับและอีกอย่างยังได้ของเป็นจ่าฝูงครับวันนี้ ขอจัดไปที่ทีมเยือนครับอย่างลองลองเบิงพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นกันที่คู่ที่สามเลยครับระหว่างกินวิเซนเต้ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนครับสำหรับคู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากพ่อแม่พี่น้องจัดไปที่สกอร์สูงได้เลยครับเก้าสิบนาทีนี้สกอร์รวมๆผมว่าเกินสามเมล็ดมีให้เห็นแน่นอนครับถ้าเกิดจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับผมขอให้มองไปที่ทีมเยือนครับอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนเพราะว่ามีผลงานที่เด่นมากกว่าอืมชัดเจนมากกว่าเพราะสามเกมล่าสุดที่ทำมาก็ถือว่าเก็บใช้ได้อย่างดุดันมากๆส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเจ้าบ้านครับก็ประมาทไม่ได้ครับเพราะสี่เกมหลังสุดถึงแม้ว่าจะไม่ชนะแต่ก็จะออกไปทางเสมอครับอาจจะเจาะกินยากนิดนึงแต่วันนี้ถ้าเกิดเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องผมว่าสปอร์ติ้งลิสบอนมีความเหนือชั้นในการทำประตูมากกว่าครับจัดไปพ่อแม่พี่น้องไปลุ้นกันที่คู่ที่สี่เลยครับระหว่างวิกตอเรียกิมาไลครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาซิอองนานครับคู่นี้มาตรฐานก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับส่วนในเรื่องของฟอร์มของเจ้าภาพเจ้าถิ่นครับก็ถือว่าอาจจะ drop ตัวลงไปบ้างครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาถ้าเกิดนับจาก การที่ได้เล่นในบ้านผมว่าเขามีผลงานในบ้านที่ดีมากกว่าครับอย่างน้อยก็ประมาทไม่ได้ความมั่นอกมั่นใจยังมีให้เห็นความอุ่นอกอุ่นใจในเรื่องของศักดิ์ศรีนะวัดกันที่ ในสนามก็พอครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับก็อาจจะมีหลุดมีร่วงมีไหลไม่ได้เปรียบอ่าไม่ได้เปรียบอะไรกันมากครับ เออ วันนี้ก็ง่ายๆเลยพ่อแม่พี่น้อง จัดไปที่วิกตอเรียกิมาไลครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนครับอย่างดีก็ชนะอย่างแย่ก็แค่เสมอแต่วันนี้ผมเชื่อว่า วิกตอเรียกิมาไลไม่แพ้ในบ้านแน่นอนครับจัดไปพ่อแม่พี่น้อง และก็เป็นคู่สุดท้ายครับเป็นคู่สุดท้ายเมื่อนี้ที่ผมได้หยิบยกมาฝากครับมาตรฐานใกล้เคียงกันครับเพราะว่าอยู่อันดับที่หนึ่งและอยู่อันดับที่สองครับแต่ถ้าเกิดในเรื่องของผลงานและความจี๊ดจ๊าดในเรื่องของฟอร์มเนี่ยต้องยกให้ทางฝั่งทีมเจ้าบ้านครับอย่างลาน เอฟ ซี ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเลไลท์ครับสำหรับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากครับจัดไปที่เจ้าบ้านครับผู้ใดสิยอมขายหน้าขายตาในบ้านของเจ้าของฟอร์มกระดุดันปันนี่ไหมโอ้ย ต่อให้เอาตัวสำรองลงมือนี่ผมว่าก็ยังมีชัยชนะคือเก่าอ่าชอบก็จัดขัดใจก็สวนครับแต่ถ้าเกิดใครสวนผมมามือแตกทุกลายครับวันนี้จัดไปที่ เอฟ ซี ลานครับอย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องผลงานของผมค่ำคืนที่ผ่านมาไปเบิ้ง ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวสิหาว่าขี้โม้ถ้าไผบ่อยากถ้าไผบ่เชื่อเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็สร้างแหมเออเขามาเบิ่งผลงานในบ้านในชมรมก็ได้มันบ่มีค่าใช้จ่ายหยังดอกอืมอย่าเว้าดูหลายเปิดอกเปิดใจเขามาเบิ่งก่อนก่อนสิเว้าให้ผมนั่นน่ะ ในบ้านในชมรมแตกทืดๆอยู่ เอาตามนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องมันหมานเด้อ